Kirkkonummi state of mind, A D O D M C Rambo, Heini, Köyhä, Jone ja T. Kromi katku, hyvälle nenä ku pomma seinä, L E likainen etelä likainen.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้รายการ Mister Phim วันนี้ผมอยู่กับใครครับ เฮ้ย ตอบดิ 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 ตอบ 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 ชื่ออะไร ชื่ออะไร
เขียนว่าเกมเขียนว่าเกม channel
อ๋อ ชื่อ ชื่อ ก็ อ่า ตอนนี้ผมก็จะเล่น MAP พีเอ็มเนาะ ก็น่ากลัวบอกไม่รู้เนาะ มาเล่นกัน อ่า อ่านก่อน อ่านก่อน สวัสดีครับ คนสร้างคือนินจาเกมทีวีเนาะ
ไม่ต้องแบบไป ไปก่อน
ฝากกดซับให้เขาด้วยเนาะ คืออะไรไม่แต่กดซับนี่กดซับนะเนาะ <laughs> เขาไม่ได้ เอส ยู บี นี่ เอส ยู ดี นะก็ไม่เป็นไร
ไปด้วยครับ
กดผิดพลาดนิดหน่อยนะนะ
กดหนึ่งปรับแสงให้อยู่ตรงกลาง
ปรับแสงให้อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวผมปรับสามห้าพอเนาะ <laughs> เดี๋ยวแสบตาเกิน สองห้ามโกง สามห้ามใช้มอดสี่ปิดม็อบ
ใช่ใช่ใช่
ปิดปรับเป็น easy อะ ปิดม็อบเหรอ ปิดแล้วจะหนุกเออ ไม่ต้องปิดหรอกเนาะ <laughs> แบบโหแบบเล่นแบบเถื่อนสีแดงแทนคำพูดผี
ฟ้า แทนคำพูดของเรา
น้ำเงินคำพูดเรา แดงผีเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ป้ายมาอ่านก็ได้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบให้โหลดกันเนาะ ก็เงียบผู้ผีเกิดอะไรขึ้นครับ นี่คือช่วยฉันที แล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งมา มาอะไรครับ มาสิบแปดบวกกับฉัน <laughs> ที อะไรวะเนี่ย น่ากลัวหรือเปล่าวะเนี่ยแมปเนี่ย เขาฆ่าฉันและเอากระเป๋าไป
มันมา
ผมจะ
แล้ว
ฮะ
พี่มันมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย น้องซอม น้องซอม
พี่
น้องซอมมาดิ น้องซอม น้องซอม
พี่
น้องซอม เอ้ย น้องซอม น้องซอม แป๊บน้องขี้เกียจอ่านละ ไป <laughs> อ่านเดี๋ยว อ่านเดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะ
ไอ้ยังฟังไว้เออเออ
เอ้ย อย่า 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 อุ้ย แหลก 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 โอ้ย เฮ้ย แหลก
เฮ้ยทำไม
ไปครับ ต่อย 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 เอื้อ โห บัด ผมคือ นักมวยเนาะ ต่อยทีเดียวตายเลย เว้ย อีกตัว อีกตัว ที่ปิดม็อบดีไหมเนี่ย ปรับเป็น easy ได้ไหมนะ ได้ ได้ไม่มี ชึบ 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 ต่อย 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 เอ้ย มาช่วยกันหน่อย <laughs> จะตายแล้ว เออ เออ แหลก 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 เออ แหลก เออ แหลก แหลก แหลก
แปลก
โอ้ย เอา ต่อยกันเองอีก <laughs> แหลก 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 โคตรแหลกเลยอะ โหย ปิดม็อบดีกว่าเนาะ เออ ตาย ตาย
มีแขกรับ
อุ้ย ได้เหล็ก <laughs> ซอมบี้ดับเหล็ก อ่ะ เดี๋ยวผมขอ เอ้ย ไปกดออกเฉยเข้าใหม่เข้าใหม่
มันต่อ
เดี๋ยวเข้าใหม่ เข้าใหม่ก่อน อ่าเข้าใหม่เข้าใหม่ เผลอไปปิด
ผมวิ่งหนีไม่หยุดเลย
เผลอไปปิดเฉยเลย โอ้ขอโทษจริงเนาะก็อ่าเดี๋ยวขออ่าออกทำไมอ่ะ เอาทำไมอ่ะ ฮัลโหล อ้าว ในสุดเขาก็ได้หลุดไปเนาะก็ <laughs> ก็ขอโทษจริงเนาะอุ้ยหลุดไปซะเฉยเลย โอ้ครับเนาะก็อ่ะ เดี๋ยวขอเล่นคนเดียวก่อนแล้วกันเนาะก็ขออภัยนะ มือมือดันไปโดนหลุดเฉยเลยอย่างเน็ตไม่ดีนะตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวขอปรับเป็น person แล้วก็ เน็ตหลุดออกไปเฉยเลยครับเอาไปครับ อ่านกันอ่านกัน เทียนอยู่ในกล่อง ธูปก็อยู่ในกล่องทู นี่แมปก็น่าจะนานเนาะก็เลยอาจจะมีผิดหน่อยเนาะครับ คืออธิบายทีเนาะคือสีแดงนี่คือคำพูดของผีเนาะสีน้ำเงินคือคำพูดของเราเนาะ ต่อไปให้เอาธูปไปใส่ในกล่อง เสร็จแล้วขอบคุณมากนะเอาหมดเลยไม่ทันทำเลย นี่เอาธูปกับเทียน มาใส่กล่องมันจะง่ายอะไรปานนั้น นะเสร็จแล้วคนนี้ มากนะฉันไม่ได้ฉันได้เกิดมาแล้ว โอ้ย เขาได้ทักมา เดี๋ยวมันเป็นอัพอัพพี่คืออะไรอ่ะ นี่มันคือแมปอะไร นี่มันคือแมปอะไร โอ้โหแบบสั้นเกินเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปแคสโอ้ขอโทษเสียงรบกวน ไม่ใช่เสียงรบกวนนะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมจะขอแบบตัดไปเลยอีกแบบนึงแล้วกันเนาะเป็นไงไปดูกันเลยแบบนี้สั้นเกิน ครับสวัสดีน้องชมทุกคนนะครับอุ้ย <laughs> เฮ้ยเมาโทรมาขอโทษครับเมื่อกี้หืมอินกันนะสารเมาเมา เมาไอ้นั่นนะเมาแมปเมื่อกี้เนาะคือแบบ โอ้แมปอะไรไม่รู้โคตรจะตลาดสั้นแล้วเนาะก็
เริ่มยังเริ่มยัง
อ่าเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมก็เล่นกับน้องเขาต่อเนาะเมื่อกี้น้องเขาหลุดไปก็เลยไม่เล่นเนาะอ่ะ แนะนำตัวเลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวรอสักทีนะเดี๋ยวเมื่อกี้มันแบบเสียงผูกขาเนาะ แนะนำเลยแนะนำเลยแนะนำเลย แนะนำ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 ตัว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ให้สามวิ อ้าว
สวัสดีครับผมคือแซดมิเตอร์ซีโร่นะครับ ก็ มาเล่นกับ ที่ใครไม่รู้นะครับ ที่รู้ไม่รู้
โอ้โห
เออนั่น
แนะนำตัวดี
อันนี้ อันนี้ภาค อันนี้ภาคสอง
อ่าแล้วครับเนาะก็นี่เป็นแบบที่น้องเขาเนาะ
อันนี้ภาคสาม
อาจจะไม่มีลิงก์โหลดอะไรเนาะ
มีสามภาคที่จะไปภาคไหนก่อน
<laughs> ภาคสองภาคสองอ่าไปลิงก์สองกันเนาะ เอา เอาแป๊บ แป๊บเออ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  เฮ้ยทำไมมันเชียนเชียนวะ แป๊บมันเชียนเชียนมันแหลกๆกระตุกกระตุก อือหือแมป ด้านไหนครับขวาร้ายซ้ายดี
มันจะให้เราเป็นยามแล้วเฝ้า
เฝ้าอะไรอ่ะเฝ้าอะไรอ่ะถามถามน้องถามน้อง เฝ้าอะไรเฝ้าอะไร เฝ้าอะไรเฝ้าอะไรแนะนำแนะนำท่านผู้ชมหน่อยดิ
เฝ้าตุ๊กตาหมี
ไหนวะตุ๊กตา <laughs> ผมเห็นมีสักตัวนึงตุ๊กตา
ก็แนะนำไปแล้ว
ไปดูเนื้อไปดูนู้น ไหนว่าไหนว่าอุ้ยแหลกแหลก โหยมืดตึ๊ดแล้วอืมท่านผู้ชม
โคตรมืดมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาชมดู
โอเคจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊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 บ เอาละเนาะไปครับไปชมกันแบบนี้อยากเล่นสัก
ตรงที่พี่รอดไปก็คือ
เฮ้ยน้องเขาอยู่ไหนวะ เอาอยู่นี่วะ นำนำนำไปเลยนำไปเลย โอ้แหลกแหลกแหลก <laughs> นำไปเลยนำไปเลย
ครับครับตามมาตาม
ไปตามน้องเขาแป๊บโอ้โหน้อง น้องน้องน้องโปรวะเนี่ยทำไมเดินเร็วเหลือเกิน มันแหลกน้องก็เลยนั่นอือหือ มีกล่องอะไรมั้งเห็นกล่องเราต้องเปิดไม่มี
นี่ก็จะคือห้องของไฟ
Five Nights at Freddy's เนาะก็การ์ตูนเฮ้ยนี่คือเกมเว้ย <laughs> มันคือเกมเนาะเกม Five Nights at Freddy's เนาะเป็นเกมแบบไปครับผีตุ๊กตาน่ากลัวน่ากลัวเนาะ ก็โอเค
เนี่ยสามตัวเนี่ยเป็นพี่หมีแล้วก็พี่ เป็ดแล้วก็พี่
มันให้ทำอะไรอ่ะบอกหน่อยครับเดี๋ยวท่านผู้ชมงง อ่าเร็วเร็วเร็วบอกดิบอกดิต้องทำให้น่ากลัวบรรยากาศไอ้ชื่อไอ้ หืมบรรยากาศน่ากลัวต้องเปิดเพลงมันมันดีโอเยโอเยยายายา โอเยโอเยไปครับไปครับ ไปครับไปครับพวกเราไปไป ไม่เห็นมีอะไรเลยก็แมปปกตินี่นาน่ากลัวตรงไหนอ่ะ
ได้ได้ก็คือมันจะให้เราเป็นยามแล้วก็เฝ้าที่นี่อย่าให้ตุ๊กตามันหลอกเราไม่งั้นเราจะตายอ่ะคือแบบเป็นเกมที่ผมเคยเล่นเกมหนึ่งมันน่ากลัวมากแบบ
อ๋อ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวถามน้องเขาเนาะเดี๋ยวถามน้องเขาดูเนาะ
ถ้าถึงหกโมงเช้าก็ คือเราจะรอด
มันเป็นตัวอะไรมันเป็นตัวอะไร
จะมีฟ็อกซี่แล้วก็มีป๊อปเป็ตแล้วก็มี เอ่อแฟนทอมเฟซี่แล้วก็อะไรนี่นะ
เดี๋ยวก็ฟังครับฟัง
เยอะๆนะตุ๊ก
อ่า
ตุ๊กตาโดนโพไก่ค่ะแล้วมันก็จะเป็นเด็กเอายัดไปใส่
โอ้ยว่า แล้วนานไหมแล้วนานไหม
ตุ๊กตานะ
ไหนวะไม่เห็นมีไม่เห็นจะมีตุ๊กตาสักตัวเลยอ่ะผมไม่เห็นอ่ะ ทางออกเหรอ ทางออกทำไมมีดาวะ ตายครับ <laughs> โอ้ย มันจะยากเย็นอะไรขนาดนั้น โอ้โห น้องคนนี้ต้องตามติดเราแล้วเนาะ ก็เลย แป๊บ ชึบ เอารถไปต่อ อ้าว ไม่เปิดกล่องไม่ได้อะ ทุบเลย ใครตีผมเมื่อกี้ <laughs> น้องคนนี้ ไปหน้าอีกแล้ว <laughs> ด่าผมไม่ใช่แล้ว <laughs> ใส่ร้ายน้องเขาแล้ว ตามมาตามมา ตามมาตามมา อุ้ย มันแหลกๆอะแบบอะแบบมันแหลกๆไหมมันกระตุกมันเชือนจริงมันไปเนี่ยแต่มันเชือน เนี่ย frame rate อะไรก็ไม่ตกนะครับปกติอะมันเชือนเอง โอ้ยตีตีน้องเขาตี อ๋อไม่ไปอ่ะ อุ้ยมีราวอ มันมีโอ้โหเฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยผมงงเลยอะไร นี่มันกล่อง นี่มันกล่องปฏิเสธ
ก็เฝ้าเหมือนกันเฝ้า
แล้วนานไหมอ่ะแล้วนานไหม โอ้น่าจะนานนะผมว่าเนี่ยโอ้ดีดีดีคลิปยาวๆ จัดไปชุดใหญ่ไฟก็ปิ๊บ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 
ตอนมันโทรมามันจะบอกโอ้โห อ่านไม่ออกอ่ะ
<laughs>
อะ
ไหนเนี่ยไหนเนี่ย อาชึบอาชึบอาชึบโอ้โหมืดโคตรตะละมืด แหลกแหลกตะละ เออ
ถ่ายกี่นาทีพี่ถ่ายกี่นาทีฮะ
ปาไปหกนาทีแล้ว <laughs> โอ้ยมันจะมาตอนไหนวะเนี่ยอย่าให้มาเร็วโอ้ย ให้มันมาเร็วๆได้แบบจะได้จบคลิป <laughs> โอ้ยอย่าให้มาเร็วมากเดี๋ยวคลิปจะยาวสั้นก็สั้นเกินยาวก็ยาวเกินผมผมแบบโอ้โห
นี่คือสามตัวอีกตุ๊กตาเนี่ยสามตัว
ตุ๊กตาเป็นบล็อก ทุบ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 
ไป ภาคสามเลยไปภาคสามเลยจะได้จบคลิปเร็ว
นำไปเลยนำไปเลย
ลงเรา
เอาตามน้องเขาแป๊บคลิปได้จบเร็วๆเพื่อให้คลิปจบเร็วแล้วก็ ฆ่าตัวตายใช่ป่ะอ่าน้องพี่ไปด้วย จัดไปชุดใหญ่ไฟก็ปิ๊บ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  อ้าว โอ้ไม่ ตกมาได้ไง ช่วยด้วยช่วยด้วยตกมาด้านล่าง เออตกลงมาด้านล่างเออไม่ ไม่ไม่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยตกมาด้านล่าง โอ้โหไอ้ Five Nights at Freddy's ก็คือเกมเนาะก็เป็นเกมแบบตุ๊กตาที่ฟันแหลมๆอ่ะ ไม่น่าตกใจเนาะ มันน่ากลัวตรงหน้าตามก็เลยน่ากลัวเนาะ มีรำฆ่าแกะเล่นเหยาะเหยาะเหยาะน้องแกะน้องแกะ เฮ้ยเนี่ยมันเชือนนะ แบบมันอาจจะใหญ่เกินหรือเปล่าก็เลยเชือน อ้าว เฮ้ยดีมากน้องพี่ได้ฆ่าตัวตาย ไอ้ ฆ่าตัวตาย ไปครับไปครับ ไฟไฟเดย์สามก็คือวันอะไรอะศุกร์สิบศุกร์สามเงี้ยเหรอ มันมีแต่ศุกร์สิบสามไม่ใช่แบบน่ากลัว
ต่อไปภาคสาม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 
โอเคโอเคได้จบคลิปเร็วๆ นะครับ Five Nights at Freddy's อ๋อมันเป็นเกมมันเป็นเกม <laughs> พูดนี่เกมเลยพูดนี้ติดเลยนะเนาะพูดติดอ่างเลย มันเชือนตรงเกมเพราะมันเป็นแบบรางมันเชือนเอง
ถึงจบ
แป๊บแป๊บ จัดไปชุดใหญ่ก็ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
โอ้ my god
เออ เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกว่าทางมันแปลกไปนะโอ้โหคลิปคลิปคลิปฟิชิเก้นบอมก็มา
เอาละครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับผมนะครับ ในเพื่อนผม ก็ขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับ ก็
หืม
สวัสดีครับ
ฮะ
ปิดคลิปดิ
อ่าแล้วก็ขอเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจบยังไงอ่ะ เฮ้ยผมงงอะไรดีลงมาแล้วก็จบเลย เฮ้ยแต่แปลกนะจำนะ
ปิดยังปิดยังอุตส่าห์
ยัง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  แล้วมันจบยังไงอะงงอะไม่เห็นมีเลย เออไหนอะงง เอองงไหนวะ รู้สึกว่าแมปมันเปลี่ยนไปว่าไหมแมปมันเปลี่ยน
โทษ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 วันนี้ออกมาเอามาตามตาม
ตามแป๊บไปฆ่าตัวตายกัน ไหนไม่เห็นจะเจอสักตัวหนึ่ง Safe room do not นี่ที่ฆ่าตัวตาย แล้วไปเรื่อยๆ
อะไรอะกาเวลระวังอะไร
เอาเฉียเอาเฉียเอาเฉีย ไหนไม่เห็นมีเลยอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
วัตถุ
มันจบยังเนี่ยทำไมรู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยงงนะเนี่ยงงงง เอ้ยอะ เอ้ยอะ อืม อุ้ยน้องก็พูดมาอะไรเมื่อกี้อะไร
อยากเล่นแบบผีอ่ะ
อันน่ะอันนั้นก็ ไม่เห็นมีอะไรแต่แบบว่ามันแบบนี้น่าสนใจนะผมว่า อ่าเดี๋ยวพี่จบคลิปแล้วกันเนาะแป๊บเดี๋ยวพี่ขอจบคลิปก่อน อ่าแล้วผมว่าแบบรู้สึกว่าไม part นี้มันแปลกๆอ่ะเอ้ย แบบก็สั้นไอ้นี่ก็งง <laughs> แต่แบบนี้เหมือนกลไกผมว่าไม่ค่อยออกแนวเปลี่ยน
ขอขอตัวลา
อ่ะน้องก็น้องน้องก็จบคลิปแล้วน้องก็เป็นยังไงอุ้ย ต่อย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  <laughs> ไม่มีอะไรทำต่อยน้องเขาเล่นอีอีอี ต่อยเล่นต่อยเล่นแล้วก็เซรา goodbye.